สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ วันนี้จะพามาดูการต่อแบตนะครับ การต่อแบตเนี่ยมันจะมีต่อได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเป็นการต่ออนุกรมนะครับ แบบที่2เนี่ยเป็นการต่อขนานนะครับ ต่ออนุกรมเนี่ยมันจะได้โวลต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนต่อขนานเนี่ยจะได้แอมป์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูแบตที่ผมจะต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเล็กกันนะ ขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ก็คือเนี่ยจะต่อ 2 ลูกเนี่ยพ่วงกันนะครับ แต่ว่าพี่ก็ต้องไปดูจุดประสงค์นะว่าพี่ต้องการโวลต์มากหรือ แอมป์มากนะครับนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมพาไปต่อให้ดูนะครับ ไปกัน เนี่ยมันมี2แบบนะครับ มีแบบแรกเนี่ยจะเป็นการต่ออนุกรมนะครับ และแบบที่2เนี่ยจะเป็นต่อขนานนะครับ ซึ่งการต่อและแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต่างกันออกไปนะครับ ถ้าการต่อแบบอนุกรมเนี่ย ก็คือตัวโวลต์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แอมป์เท่าเดิม นะครับ ส่วนต่อขนานเนี่ย ตัวโวลต์นะจะเท่าเดิมนะครับ แต่ตัวแอมป์จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ การต่อแบบแรกเนี่ย แบบอนุกรมนะครับ นะเขาบอกว่าถ้าต่ออนุกรมเนี่ย ตัวโวลต์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าอย่าง แบตตัวนี้นะครับเป็นแบต12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับนะผมยกตัวอย่างถ้า 12 โวลต์ 5 แอมป์ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าพี่ต่อแบบอนุกรมนะครับ ตัวโวลต์จะเพิ่มขึ้นนะ ก็คือ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์จะเท่ากับ 24 นะครับ แต่แอมป์ เนี่ยจะเป็น 5 แอมป์เท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม เห็นไหมครับ ซึ่งการต่อเนี่ยผมวาดให้ดูก่อนนะแล้วผมจะต่อกับตัวจริงให้ดูนะครับ นี่เป็นแบตนะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับ นี่บวก ผมจะเขียนว่า 12 โวลต์ 5 แอมป์ 2 ลูกนะครับ คือจะต่อ 2 ลูก บวกลบ 12 โวลต์ 5 แอมป์ ตัวนี้ผลลัพธ์มันจะได้เท่ากับ 24 นะครับ 24 โวลต์ 24 โวลต์นะครับการต่ออนุกรมนะครับ นี่สายไฟ1เส้นนะครับ ต่อพ่วงจากนี่เลยนะครับมาเนี่ย นะครับอนุกรม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนึงจะเป็นสายกาวนะครับตัวนี้ก็เอาไปยึดกับโครงรถนะครับจะเป็นกาว นะเป็นกาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายไฟ ก็จะไปเข้าในระบบรถนะครับ ตรงนี้ จะได้24โวลต์นะครับ ถ้าต่อรวมกันต่ออนุกรมแบบนี้จะได้24โวลต์5แอมป์ เท่าเดิมนะครับ นะคือมันต้องดูจุดประสงค์เลยนะครับว่าพี่ต้องการตัวไหนเยอะนะครับ นะถ้าต้องการแอมป์เยอะเนี่ยมันจะต้องต่อขนานนะครับอันนี้ต่อแบบแรกแบบอนุกรมนะครับอันนี้ นะลายมือไม่สวยหน่อยนะครับ แบบที่2นะครับ แบบที่2เนี่ยจะเป็นต่อขนานนะครับ ต่อขนาน ผลลัพธ์ที่มันจะได้เนี่ยคือ โวลต์ อาจจะเท่าเดิมนะจะได้12โวลต์เท่าเดิมแต่แอมป์จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างปกติของแบตลูกนี้มัน12โวลต์5แอมป์ นะ ผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ยคือ แอมป์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น10แอมป์นะครับ5แอมป์บวก5แอมป์เท่ากับ10แอมป์นะครับ คือต่อขนานนะต่อขนานเนี่ย แอมป์จะเพิ่มมากขึ้นนะแต่โวลต์จะเท่าเดิมนะครับ ต้องดูจุดประสงค์ของพี่ๆด้วยนะว่าต้องการใช้แบบไหนแต่ส่วนมากถ้า เป็นรถไฟฟ้านะครับเขาต้องการแอมป์มากขึ้นเขาจะต่อขนานกันนะครับ นี่การต่อแบบขนานนะเดี๋ยวผมวาดให้ดูให้เข้าใจง่าย แต่ถ้าผมจะต่อแล้วผมก็จะต่อตัวจริงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแบต12โวลต์5แอมป์นะครับ เป็นปากกาแดงดีกว่านะจะได้เข้าใจง่าย บวก ตัวนี้เป็นบวกนะครับ อีกลูกหนึ่งนะ ลบนะอันนี้ลบนะครับ นี่บวก12โวลต์5แอมป์นะครับ ตรงนี้ถ้าต่อกันแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะได้ นะครับผลลัพธ์เนี่ย5แอมป์5แอมป์5แอมป์บวก5แอมป์เท่ากับ10แอมป์นะแอมป์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งการต่อเนี่ย นะครับแดง แดงจ้ำแดงแบบนี้ตัวนี้ก็ต่อเข้าไปใช้กับอุปกรณ์นะครับ ส่วนดำ จ้ำดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ลงกาวไปนะครับ เป็นลงกาวนะครับ นี่นะครับต้องดูจุดประสงค์ของการใช้งานด้วยนะครับว่าต้องการโวลต์เพิ่มหรือต้องการแอมป์เพิ่มนะครับนี่สามารถเลือกต่อได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวทีนี้ ผมจะให้ดูตัว ต่อกับ ตัวแบตนะครับ ให้ดูเลยนะตัวแบต เดี๋ยวต่อแบบอนุกรมก่อนนะครับ อนุกรมมันบอกว่า เอา บวก บวกกับลบนะครับ นะครับบอกว่าเอาบวกกับลบ เข้าด้วยกันนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยของแบต2ลูกเนี่ยก็ต่อข้อมกันเลยนะครับ ครับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเข้าคร่อมด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อแบบนี้นะอันนี้เป็นแบบอนุกรมนะครับ คือจะได้ปริมาณ โวลต์ที่เพิ่มขึ้นนะคือจาก ข้างละ12 12 12 จะเป็น24นะครับทีนี้ผมจะลอง test ไฟให้ดูนะครับ test นะผมก็จะเอา ตัว USB ตัวนี้แหละเป็นตัวเช็คดูไฟนะครับว่าตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้มันรองรับไฟได้ถึง24โวลต์นะครับ อันนี้ผม ล็อกนะครับ ครับ ตัวนี้ ผมจะจิ้มนะครับเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนะรู้ว่าไฟมัน มาเท่าไหร่นะครับ นะครับ26นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ26โวลต์ถึง26คือมันขึ้นมาถึง24เลยนะครับแต่ถ้าเป็นลูกเดียวนะครับให้ดูนะครับถ้าเป็นลูกเดียว มันแค่ 12.12.6 นะครับ นี่ถ้า2ลูก เป็น26นะครับนี่ครับถ้าต่อแบบอนุกรมนะมันจะเพิ่มโวลต์นะครับโวลต์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้การต่อ แบบแรกนะแบบอนุกรม คือให้เข้าใจว่าอนุกรมเนี่ยได้โวลต์เพิ่มนะครับ ต่อไปเนี่ยต่อแบบที่2นะครับแบบที่2เนี่ยคือ ต่อขนานนะครับคือเราจะได้แอมป์เพิ่มนะครับเราจะได้แอมป์เพิ่ม นะแต่ตัวแอมป์เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่มีตัวโหลด ใส่รับนะครับ ก็เลยอาจจะไม่เห็นค่าแอมป์นะครับแต่จะให้ดูว่า มันได้แอมป์เพิ่มนะครับให้เข้าใจว่ามันได้แอมป์เพิ่มนะอันนี้ผมถอดออกนะครับ การต่อก็จะเหมือนกับที่ผมวาดนะ บวกเนี่ยเข้าบวกนะครับ ลบเข้าลบนะครับอีกสายนึงเนี่ยก็ลงกาวไปนะครับอีกสายนึงก็ไปในระบบไฟ นะครับแล้วผมวาง แบบนี้ดีกว่านะจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นการต่อแบบขนานนะครับ ต่อขนานเนี่ย ครับ อันนี้จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ นะแดงแดงนี้เข้าขั้วแดงทั้งสองเลยนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ นะอันนี้แดงกับแดงนะครับ ดำ ดำเข้าดำนะครับ แต่ตัวเนี้ยไอตัวโวลต์น่ะมันจะได้เท่าเดิมนะครับแต่มันจะได้แอมป์เพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ต่อแบบนี้แอมป์จะเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้คือต่อแบบขนานนะครับ ตัวสายดำเนี่ยพี่ก็ลงกาวไปเลยนะครับ นี่ ทีนี้ แล้วผมจะให้ดูที่ปลายสายนะครับว่า โวลต์เนี่ยมันเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ ให้ดูโวลต์นะว่าโวลต์มันเท่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ดำ ดำเข้าดำนะครับ แดงเข้าแดง นี่นะครับ โวลต์มันเท่าเดิมนะครับแต่แอมป์อ่ะมันจะเพิ่มเป็น10แอมป์ นะครับอันนี้แดงเข้าแดงนะดำเข้าดำโวลต์มันยังเท่าเดิมเลยนะครับมันไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนแต่แอมป์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติ มัน5แอมป์นะ5แอมป์เนี่ย2ลูกบวกกันก็เป็น10แอมป์นะครับนี่ มันก็จะยืด อายุการใช้งานเพิ่มออกไปอีกนะครับเนาะ ปริมาณแอมป์ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะ ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเหมือนรถยนต์นะครับมันจะมีหลายขนาดแอมป์นะครับก็จะใช้ได้นานขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่จุดประสงค์ของพี่ๆนะครับว่าจะต้องการใช้ ลักษณะแบบไหนนะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆมีมิเตอร์วัดไฟเนี่ยก็จะวัดได้เลยนะเอาตัวโหลดตัวนี้ใส่แล้วก็ ตัวคีบแอมป์นะครับคีบกับเส้นแดงนะครับแต่พอดีผมไม่มีตัวคีบแอมป์นะครับ นะผมไม่มีตัวมัลติมิเตอร์ นะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ ดูผมจนจบคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ